ไหนๆผมก็ดองคลิป Q and A ไม่ยอมทันและเลื่อนมาเป็นเดือนนะครับ ก็ได้เลิกทำสักที อ่า โอเคครับ งั้นก็เข้าสู่ช่วง intro มา
พี่รู้จัก Undertale มากี่ปี
ผมรู้จัก Undertale มา จะหกปีแล้ว อืมฮึคำถามต่อไป
อะไร Q and A เป็นเกม
อันนี้มันตัดแยกมาได้ งั้นเอาสองข้อรวบเลยแล้วกัน ก็คืออันแรกเป็น อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่ปทุมครับ น่าจะเคยบอกไปแล้วนะ ส่วนเป็นเกย์ปะเออผมไม่ได้เป็น โอเคนะ คำถามต่อไปมา
ลุงจะออก ลุง
ไปถามลุงเอง ผมไม่รู้ ไป คำถามต่อไปเลย เรื่องนี้ไม่เอา ไป
ว่า Q and A พี่มีเพื่อนรักไหม
เอ่อมีเพื่อนรักอยู่สี่คนนะครับ คำถามต่อไปมา หมดแล้ว โอเคครับ มีคนบอกหมดแล้ว งั้นเราก็ เข้าช่วง บอกแล้วกันว่าใครเป็นคนอ่านนะครับ ไป
ที่มาตอบคำถามนั้นก็คือ อาร์ เอ ลูจีเกนนะครับ
ส่วนในคลิปนี้ ยังไม่มีใส่ fan art นะครับ ผมยังทำไม่เป็นนะครับ ก็ รออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำเป็นเมื่อไหร่จะ ทำเลยนะครับ โอเคครับ เพราะว่ามี fan art หลายคนที่ดองไว้เยอะมาก โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ bye ครับ